เหมือนเดิมแต่ทำไมมันไม่เริ่ม สวัสดีครับ ทุกคน อยู่กับเตริดคุงเหมือนเดิม ตอนนี้ผมจะมา cast เกมนี้กัน อะไรเนี่ย พอกดไปตรงนั้นแล้วก็เป็นแบบนี้ มา cast เกม Siren Head กัน ผมเอาโหมดนี้ โหมดที่ยากมาก ผมจะเอาโหมดนี้
ใครมา
โอ้ย Siren Head ตัวจริงมาว่ะสวัสดีครับ อะไรอะเมื่อกี้อะ เฮ้ย
ใครมา
เฮ้ย มาดิครับ มาดิครับ
ไม่ปลา
Siren Head เหรอ พวกแกมันก็ นี่เก็บกระสุนไป เฮ้ยเฮ้ย อยู่นั่นเหรอ อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยอยู่นั่น อยู่นั่น ต้องฆ่า Siren Head ให้ได้อะฆ่า Siren Head มันใครอะเอ้ย
ใส่ อะไรก็ไม่รู้
โอ้
งองอ
เฮ้ย มันเพิ่มเลือดอะโกงโกง Siren Head อยู่ไหมเนี่ย เฮ้ย นี่มีเนื้อ เนื้ออยู่ อยู่ไหนมันเนี่ย หมาไม่เจอเลยอ่ะหรือว่า Siren Head นี่วะ นี่ไง อะไรเมื่อกี้ ตอนนี้ผมกำลัง cast เกม Siren Head อยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยอย่าด้วย มี Siren Head ตัวสูงมาก ข้าจะเดินตามมันไป ข้าจะเดินตามมันไปว่ามันกำลังทำอะไร ข้าจะตามมันไป ว่ามันจะจัดการข้าหรือไม่นะ โอ้ กิ๊กเกอร์ เออ เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้กัดเรา โอ้ Siren Head โอ้ my god โอ้ Siren Head สี่ ทำไม Siren Head มันกลัวเราวะ พูดถูกด้วย เออ เธอสมเคนี่แหละเพราะ Siren Head มันไม่มีสาระอะไรเลย